ตอนนี้พี่ว่าเป็นสิวพี่เครียดมากไม่รู้จะทำไงดีก็นึกถึงพี่จิ๊บเพราะว่านึกถึงสิวนึกถึงพี่จิ๊บเพราะว่าพี่จิ๊บก็จะไปแล้วนะแต่อะไรอ่อย
ลูกบ้านที่ดีคนนั่งรอเนาะเดี๋ยวเจ้าของบ้านมาจะได้นั่งเจอเขานั่งค่ะ
ต้องเกี่ยวกับสิวแน่ๆเลย
พี่จี๊บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กิ๊บโอ้ยเนี่ยเป็นสิวเกี้ยวนะ ยังไงอะ
เป็นไงได้ดูหรือยังเดินดูหรือยังว่ามีอะไรบ้าง
ไปทำนมมาใหม่อะ
อะไรนี่น้อง
เสียงฟองน้ำเสียงฟองน้ำ
เสียงฟองน้ำเนี่ยก็ออกปะแกดูดี
ค่ะ
เป็นสิวเครียดมากเลยสงสัยเป็นโรคเวรกรรมเหมือนพี่จิ๊บด่าอ่อยมาก
ไม่เป็นไรค่ะสิวรักษาได้
แต่ขาวเนี่ยดิคือแบบไปทะเลมาเนี่ยล่าสุดที่เคยถ่ายคลิปแบบไปทะเลมาเยอะแล้วก็ดำแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้ว
เรื่องดำก็ช่วยได้ค่ะตอนนี้พี่มีตัวเด็ดมากๆเลยของแบรนด์พี่ขาวไวมาก
พี่พูดอะไรหนูเชื่อหมดพี่อย่าโกหกนะ
ในนมหนูเนี่ยแหละช่วยได้ดีมากๆเลย
ไม่นี่ทำนมมาไม่
ช่วยได้ดีมากๆเลย
อะไรอ่ะ
ตัวนี้มันเป็นสารสกัดที่เรียกว่า Resvertrol นะคะตัวนี้เนี่ยตอนนี้ดังมากๆของแบรนด์เมดิลีน
ปกติเจอพี่จิ๊บพี่จิ๊บก็จะมีอะไรมาให้ทาแสดงว่านี้แกะทาเลยใช่ไหม
ทานค่ะอันนี้แบบทานละ
อ๋อแกะทานโอเคไม่ทานใช่ไหมขอน้ำหน่อยเดี๋ยวกินตอนไหนล่ะ
ใช่ นี่นะคะ กินตอนไหนเนี่ยคือทานตอนไหนก็ได้เพราะว่าจริงๆวิตามินตัวนี้ที่ใช้กลไกในการย่อย 6-8 ชั่วโมงเพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้หมด
พี่จิ๊บถ้ามันทำให้ขาวอะแสดงว่ามันต้องเป็น gluta หรือ collagen แน่ๆเลยใช่ไหมที่เขาชงกินกันตลอดเนี่ย
ไม่ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่เลยค่ะเพราะถ้าเป็นของพี่แล้วเนี่ยพี่จะไม่ขาย gluta หรือ collagen แน่นอนอันนี้นะคะเป็นสารสกัดที่เรียกว่า resveratrol แล้วก็ตัวที่ขาวเนี่ยพี่ใช้สารที่เรียกว่า ALA นะคะเป็นสารตั้งต้น gluta ไทโอนอีกทีนึงค่ะ
เขาเป็นตัวแม่เป็นตัวแม่เป็นตัวแม่
ใช่
คือปกติเนี่ยเรากินแต่ลูกๆอยู่เรากินปลายๆอยู่นี่เรากินหัวเลย
ทำให้ขาวได้เร็วกว่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เลยขาวได้ไวกว่า
โอ้โลด ในกล่องมันเป็นยังไงคะ
ค่ะ
เหมือนไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนาะมากี่ยามถึงว่าเราแอบรู้เพราะว่าเนี่ยการที่เราอยากรู้ว่าเขาใช้อะไรแล้วเขากินอะไรนะเราต้องไปบุกถึงบ้านเขาเราถึงจะรู้นะคะเพราะว่ากล่องที่กินเนี่ยเป็นอย่างนี้ค่ะอย่างนี้พอเวลาออกสื่อก็แต่งหน้านิดนึงนึกออกปะแต่จริงๆกินแล้วเป็นอย่างนี้อ๋อมันคือมันเป็นหัวเลยหัว
อืม
ค่ะ
ของมันเลยคือแบบเร่งขาวแบบถึงกลิ่นมันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วมันแตกต่างกับพวก gluta กับนั่นยังไงเพราะว่าพวกนั้นเขาก็ทำให้ขาวเหมือนกันนะพี่จิ๊บ
อันนี้นะคะคือการดูดซึมดีกว่าแล้วก็โมเลกุลเล็กกว่ามากๆเลยเดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูนะคะว่าโมเลกุลของเราเนี่ยเล็กกว่าประมาณ300เท่าเลยมันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวพี่จะ
300เท่านี่คือมัน
ใช่เดี๋ยวพี่จะลองทำให้ดู
แสดงว่าผลที่ได้รับมันจะดีกว่าเยอะมาก
ดีกว่าค่ะเพราะว่าร่างกายดูดซึมได้ดีกว่าอันนี้นะคะเราก็จะเท veronika ลงไปหนึ่งซองแล้วก็อีกแก้วหนึ่งเราจะใส่อันนี้พอเท veronika ลงไปจะเห็นเลยนะคะว่าทิ้งตัวลงไปทางด้านล่างเลยแต่ถ้าเราเทเป็นเห็นไหมคะว่าโมเลกุลมันใหญ่
อ๋อ มันจะค้างเติ่งไว้
ใช่มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะแบบเหมือนค้างอยู่ด้านบนในขณะที่แบบอันนี้ก็คือพร้อมจะละลายแล้ว
อ่า มันเป็นโมเลกุลที่เล็กเนาะ
ก็เลยดูคนง่าย
เอออุ้ยหอมมาก
แต่อันนี้ก็คือแบบ
หอมมาก
อันนี้ก็สามารถที่จะเอานิ้วแบบแหย่ลงไปได้เลย
มือนิ้วไม่เปียกด้วยนี่ confirm เลย
อ๋อแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ร่างกายจะซึมซับเนี่ยอันนี้เขาจะเร็วกว่าด้วย
ค่ะก็คือมัน ได้ค่ะดูดซึมได้ดีกว่าอันนี้ก็คือโมเลกุลมันใหญ่อะค่ะดูดซึมได้ยาก
ดูความแตกต่างนะคะ ดูความแตกต่างอันนี้หอมมากเลยแต่อันนี้ก็รอนานหน่อยท้องอืดก่อนแล้วก็
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่แล้วนานไหมคะพี่จิ๊บกว่าจะเห็นผลน่ะ
ไม่นานค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะมันใช้กลไกตัว resveratrol เนี่ยเวลาทานเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เลือดแตกตัวได้ดีและหมุนเวียนได้ดีมันก็เลยทำให้เห็นผลเร็วมากประมาณเนี่ยจริงๆทานเข้าไปเรื่องไวเนี่ยคือหน้าใสไวมากแล้วก็หลังจากนั้นจะขาวหนึ่งกล่องขาวแน่นอนค่ะ
อุ้ยอร่อย อืม อุ้ย อ๋อ ในหนึ่งกล่อง
ใช่ค่ะ
หนึ่งกล่องมีกี่ซองคะ
หนึ่งกล่องมี30ซองค่ะขาวแน่นอน
เดือนหนึ่งด้วยเนาะไม่ต้องซื้อบ่อยนะเดือนหนึ่งเนี่ยเงินเดือนออกก็ซื้อเลยสักกล่องเว้ยอร่อยด้วยอะ
ใช่ ใช่เมื่อก่อนพี่ดำมากเลยนะพี่ก็กินตัวนี้ตัวเดียวเลย
มีรูปไหม
มีค่ะอยู่ในโทรศัพท์พี่จะให้เดี๋ยวพี่จะให้ดูแบบแขนพี่ว่าพี่เป็นคนดำมาก
อุ้ยเลิศ นี่ไงรูปตอนดำเห็นยังเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วอะเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
โอ้ย my god
ใช่แขนพี่ดำมาก
โอ้ยทำไมทำอย่างนี้คือดูตอนนี้คือเป็นเหมือนคนละคนเลยอะ
ใช่ค่ะ
พี่จิ๊บนี่เป็นผู้ใหญ่ที่ออฟฟี่นับถือคนหนึ่งที่นางเดอะรอบรู้รอบด้านตอนแรกอะรู้เรื่องสิวมากตอนนี้คือมาพัฒนาการเป็นผิวซึ่งมันโอเคเพราะว่ากว่าจะได้มาแต่ละอย่างเนาะมันคือการ
ใช่ ใช่เป็นอาหารเสริมที่มีงานวิจัยระดับโลกด้วยค่ะตัวนี้ไม่ใช่เป็นอาหารเสริมทั่วๆไป
คิดค้นอะไร อ๋อ
ค่ะ
โอเคไม่อ่อยนี่ไม่คู่ควรแน่ๆ จริงๆเพราะว่าก่อนที่จะถึงมึงผ่านปากกูไปก่อน
อืม
นะคะในส่วนนี้นะคะ อ๋อย
อื
ไม่ได้นะ
ม ชอบ
แล้วถ้าเกิดมันเห็นผลเร็วขนาดนี้เห็นผลไวในกล่องเดียวเนี้ยพี่จิ๊บมันอันตรายไหมเอาจริงๆถามจริงเลย
ไม่อันตรายแน่นอนค่ะเพราะว่าส่วนผสมเนี่ยเรานำเข้าจากไร่ออร์แกนิกที่สวิตเซอร์แลนด์เท่านั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าใช้กลไกย่อยเนี่ยประมาณ8ชั่วโมงนะคะไม่มีสารตกค้างในร่างกายแน่นอนเพราะว่าจะค่อยๆย่อยแล้วก็ค่อยๆดูดซึมเข้าไปค่ะ
เยอะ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  มันโอเคมาก มันเลิศแรงมากทุกอย่างปลอดภัย
ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
มันเป็นอะไรที่บรูซเข้าไปเลย
และส่วนผสมด้านหลังกล่องทุกอย่างเนี่ยก็เป็นส่วนผสมที่ได้รับงานวิจัยจากอเมริกาทั้งหมดเลยนะคะ
มีบอกหมดเลยนะคะในส่วนของนี้นะคะอย่าได้ก๊อปกันนะคะตบคว่ำเลยนะคะชอบก๊อปกันดีนะตบเลยพี่จริงแล้วถ้าพี่กินหมดเงี้ยถ้าสมมติวันนี้พี่ให้ใครอะแล้วพี่จะไปหาซื้อได้ที่ไหนอะแสดงว่าต้องจองตั๋วเครื่องบินไปเพื่อไปหาเวโรนิก้าที่ต่างประเทศแน่ๆ
สวิตเซอร์แลนด์
ไม่ใช่ค่ะสั่งซื้อได้ที่นี่แล้วค่ะเพราะว่าพี่อะขายเป็นคนนำเข้ามาขายเรียบร้อยแล้ว
สั่งซื้อได้ที่พี่เสื้อเขียวคนนี้แล้วนะคะเพราะว่าการช่องทางการติดต่ออยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นหาซื้อได้ไม่ต้องไปจองตั๋วนะคะแต่ว่าวันนี้ อ๋อย
อืม
เนี่ยจริงๆอ่ะแบบเราก็ต้องพูดกับนางดีๆแบบนี้ว่าเนี่ยถ้านางบอกว่าพี่จิ๊บเดี๋ยวหนูช่วยอุดหนุนนะอะไรเงี้ยนางก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเอาไปเลย
อืม แต่หายากนะโอกาสที่แม่จะซื้อของคนนะ
นางจะ เนี่ยทัก
ทุกทีแม่ขอฟรีแต่ว่า
เดี๋ยวกูตบอีสัตว์เดี๋ยวก่อน
อ๋อดวงก็ดีวันนี้
ไม่ใช่แม่ถ้านางพูดอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรพี่จิ๊บของซื้อของขาดเดี๋ยวหนูซื้อ
ของซื้อของ
เดี๋ยวหนูซื้อเองอะไรเงี้ยแต่ว่าพอ
แถมก็ได้อ๋อ
แถมก็แต่ว่านางอ่ะต้องพูดรอบสองแน่นอนต้องบอกว่าไม่เป็นไรเอาไปเลยรอบสองเราถึงได้ค่อยตกลงว่าอ๋อไม่เป็นไรนั้น
งั้นก็ดีเลย
เดี๋ยวหนูรีวิวให้ก็ได้ค่ะอะไรเงี้ย
อ๋อ
ว่าถ้าพี่อุตส่าห์มีน้ำใจอะไรเงี้ยแต่ว่าขอเดือนละกล่องอะไรเงี้ยโอเค พี่จิ๊บอร่อยอ่ะ พี่จิ๊บว่าเป็นว่าเดี๋ยวพี่อุดหนุนพี่ นะกล่องเนี้ยเท่าไหร่คะ
1,950ค่ะ
โอเค
ออฟฟี่ให้เลขบัญชีพี่หรือยัง
มึง ทำไมเขาไม่บอกว่าให้พี่อะ ค่ะเดี๋ยวออฟฟิศโอนเลยเนาะพี่จิ๊บโอนเลยโอนจริงๆนะ
ค่ะ
นี่ เขาไม่โอนด้วยอ่ะ เขาไม่ให้พี่อะ เกลียด